สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังแบบโคตรนุ่ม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 จริงๆเลยค่ะ มันฟูแบบว่าได้ที่ดีมันก็เลยนุ่มนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะทำเป็นขนมปังแบบ ไม่มีไส้แล้วก็แบบมีไส้นะคะ แบบมีไส้วันนี้เราจะใส่ไส้หมูยอนะคะ เพราะว่าที่บ้านมีหมูยอนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะทำไส้แบบไหน แล้วก็ส่วนผสมของขนมปังโคตรนุ่มจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยจ้า รับรองว่าสูตรนี้อร่อยจริงนะคะ เพราะว่าเช้ามาไม่เหลือให้แม่ได้กินแล้วนะคะ หมดเรียบร้อยนะคะ เด็กๆกินกันแบบอร่อยมากเนาะ ก็ ยังไงก็ลองไปทำแล้วก็ลองชิมกันดูนะคะ ไปดูขั้นตอนกันเลยจ้ะ
นมจืดสองร้อยกรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไมโครเวฟเพื่ออุ่น ให้มันอุ่นๆนะคะ ที่แบบเอานิ้วจุ่มแล้วทนได้แล้วก็ ถึงเวลานวดแป้งแล้วจ้ะ พอดีอ่ะ มา นมอุ่น เอาแป้งไว้ก่อน แป้งไว้ตรงนู้น แป้งที่หลัง อ่ะ ใส่นมอุ่นก่อนนะคะ แล้วก็ ยีสต์ ช้อน ยีสต์สองช้อนชา ยีสต์สองช้อนชา พี่เบลใส่น้ำมัน แล้วก็น้ำมันพืช น้ำมันพืชหกสิบกรัมนะคะ ถ้าใครมีเนยก็ใส่เนยหกสิบกรัมนะคะ ใส่ไปเลย นั่นแหละ แล้วก็ ไข่ไก่นะคะ เดี๋ยวขอตอกไข่ไก่ก่อน ไข่ไก่เอาเฉพาะไข่ขาวนะคะ หนึ่งฟองเนาะ วิธีแยกไข่นี่แหละ อ่า เอาที่ทิ้งไว้ เอาแต่ไข่ขาวนะคะ หนึ่งฟอง แล้วก็ไข่แดงนี้เก็บไว้ก่อน ไม่ต้องล้างมือเนี่ยแหละ เอาช้อนนั้นไปไหนล่ะ เดี๋ยวช้อนนั้นมา แล้วเราคนก่อน ก็ระหว่างนี้จะรอให้ยีสต์โตก็ได้นะคะ แต่ เราไม่รอเนาะ เวลาเราไม่มี <laughs> แล้วอากาศหนาวด้วยเย็นแล้วด้วยนะคะ ในนี้ก็จะมีแป้งเอ่อแป้งขนมปังนะคะสามร้อยแปดสิบสี่กรัมแล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ เราจะค่อยๆทยอยใส่ แล้วคนคนคน ได้ไหม <laughs> นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เบลนวดแล้วกัน วันนี้เราต้องนวดบนเคาน์เตอร์นะคะ เราล้างเคาน์เตอร์สะอาดเอี่ยมนะคะ ฆ่าเชื้อเรียบร้อยนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ แป้งก็ต้องเป็นเอ่อแป้งมันจะแฉะๆหน่อยนะคะ สูตรนี้คือนวดไม่นาน ไม่ต้องนวดมากแต่ว่าแป้งนุ่มมาก ไปไปไว้ เริ่มเหนียวมือแล้ว เออเนาะเพื่อนวด ที่แสเราก็ไม่มีฮะเราก็ใช้มีดใช่ปะ ขนมปังขนมปังผู้ยาก อุปกรณ์ก็ไม่ครบ
ไม่เป็นไรค่ะทำบ่อย
อ่ะพี่เบลนวดอยากนวดเลย อยากให้มันกระจุยพยายามตะล่อมทุกอย่างแล้วก็ให้มันเออโปะนี้ก่อนโปะให้มันโปะรวมๆกันก่อนอย่าเพิ่งขยำเออโอเค เราเอามาออกไปก่อน เราต้องหมักแป้งนั่นแหละนี่แบบนี้ให้มัน โปะให้มันเข้าหากัน อยากทำนะคะแต่ไม่มีพื้นที่ฮะ เดี๋ยวไหมติดมือตอนนี้แหละสนุกสนาน ป้าแป้งมาประกบให้อ่ะนี่ไหมครับปกนี้เห็นไหมเริ่มได้แล้วให้เขาก็ได้ เดี๋ยวป้าแป้งมาให้ อ่ะนวดไปก่อน ไปนวดเต็มที่ นวดมือเดียวไม่ใช่จับผ้านะนวดมือเดียวนี้มามือนี้มานี่แป้งกูเต็มแตก อีกมือช่วยจับเฉยๆนี่ นวดแค่ให้แป้งมันเข้ากันเฉยๆนะไม่ต้องถึงขั้นว่าไม่ติดโต๊ะนะไม่ต้องขนาดนั้นโอเค ไปมันจะไม่กระจายเห็นปะ นุ่มมากพี่เดียว แป้งอีกมือช่วยจับแค่นั้นแหละนั่นแหละ แต่ก็ เรานวดแค่พอแป้งเข้ากันนะคะ แล้วก็มาใส่ หม้อแล้วก็หาผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะมาโปะถ้าอากาศเย็นนะถ้าอากาศร้อนแล้วก็ไม่ต้องแล้วก็พักแป้งไว้อีกหนึ่งชั่วโมงอีกหนึ่งชั่วโมงมาเจอกันนะจ๊ะให้มันฟูขึ้นสองเท่าค่ะ อันนี้คือวิธีที่จะทำให้แป้งฟูนะคะอากาศหนาวเนาะ เราก็จะเอาน้ำร้อน กดใส่ นี่นะภาชนะข้างล่างนะคะไม่ต้องเยอะเนาะ แบบนี้ ใส่น้ำประมาณนี้ น้ำร้อนนะคะ กดมาใส่ แล้วก็เอากระมังที่เราใส่แป้งเนี่ยไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็แลบปิดผ้าปิดดูสิ มันฟูมาก เต็มกระมัง เห็นไหม เพราะมันอุ่นได้ที่ไง เดี๋ยวเราไปเปิดดูซิว่าจะเป็นยังไง นี่ดูแป้ง แม่แกะก่อน กึบกึบกึบ คือกะละมังเปิดมามีความอุ่นมากอะดูดิ มันฟูเต็มกะละมังขนาดนี้เนาะ โอ้โห แป้งมันก็จะแบบ นุ่มมาก ได้ยินเสียงลมไหม อันนี้คือแบบเห็นไหมลมเนี่ยเนี่ยอากาศเนี่ยเห็นไหม เขาถึงต้อง ชกชกชกแล้วก็มันมาแบบพับไปพับมาเพื่อจะเอาลมออกนะคะ และ วันนี้เราก็จะทำขนมปังแบบมีไส้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำไส้กันเลยดีกว่า นะคะ ไส้ก็จะอ่ะเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึงนะ ไส้ก็มีที่บ้านแม่มีหมูยอเนาะแล้วก็มะเขือเทศผักมายองเนสนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะใช้เนาะ แล้วก็แม่ใส่พริกไทยหน่อยหนึ่งด้วยนะไปดูกันเลยจ้ะ อืม ชกชกชก คลึงพับแป้งกันก่อนเนาะ นุ่มมาก อุดหล่น เดี๋ยวจะแม่จะแบ่งแป้ง เป็น สัก มันเยอะเนาะ สิบห้าก้อนแล้วกัน ดูว่าจะได้สิบห้าหรือสิบสองเนาะ มือนั่นแหละแป้ง แป้งยังอุ่นๆอยู่เลย หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะแม่แบ่งแป้งได้ทั้งหมดสิบหกก้อนนะคะเล็กมั่งใหญ่มั่งเนาะ แล้วก็เหมือนเดิม เก็บแป้ง เก็บแป้งนะคะ ระหว่างนี้ก็ จะคลึงใส่ไส้อะไรก็ใส่นะคะแต่จะแบ่ง ครึ่ง แบบใส่ไส้แบบไม่ใส่ไส้นะ นี่ อันนี้นะคะแม่จะใส่พิมพ์อันนี้คือไม่มีไส้เนาะแม่จะใส่พิมพ์แบบนี้ นะคะแล้วก็ จะหมักแป้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีเนาะ ไส้มาทำไส้กันก่อนเนาะ อันนี้ส่วนทำไส้นะคะเดี๋ยวแม่จะผสม ในถ้วยเนาะ ก็คือเอา ทุกอย่างมาไว้ในถ้วย ก็หมูยอนะคะ ทำเร็วๆเลยเนาะเพราะเดี๋ยว แป้งมันจะ เขาเรียกว่าอะไรหน้ามันจะด้านเนาะ ใส่ โอเค ไป น้ำอะไรมาหมด แล้วก็ มายองเนส กะเอานะคะ กะเอา แล้วก็พริกไทย พริกไทยไม่ต้องเยอะนะคะเดี๋ยวเผื่อลูกกินมันจะเผ็ดเนาะ ใส่เกลือหน่อยก็ได้ ถ้าใครมีเนยก็ใส่เนยนะคะอันนี้แม่ใส่เกลือหน่อยนึงเนาะ แล้วก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ทุกอย่างให้คนเท่ากันเข้ากันทุกอย่างแล้วก็ดูเอาว่า น้ำมายองเนสพอไหม ไม่ต้องให้แฉะมากเนาะ เดี๋ยวมันจะ กลัวจะทะลุแป้งออกมา ให้มันพอมีน้ำ ประมาณนี้อุ้ย ใส่ไปเรากินเองเราไม่ได้ขายเนาะ <laughs> ใส่อีกหน่อยก็ได้ เพราะเดี๋ยวอบแล้วเดี๋ยวมันแห้ง อืม โอเค อ่ะ อ่ะเรามาดูแป้งต่อนะคะ เนาะ เก็บให้หมด เพราะเมื่อกี้เก็บเฉพาะแค่ ที่แบบไม่มีไส้เนาะอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา บี้แป้งให้ แค่อันนี้ก็ไม่ต้องแบบเอาให้ถึงขั้นเนียนนะเนาะเอาแค่มันเป็นกลมๆกลมๆเหมือนว่าเป็นการไล่ไล่ลม ออกไปเฉยๆพอ รีบเร็ว <laughs> เร็วนะคะเดี๋ยวอากาศมันเย็นด้วยเดี๋ยวมันแห้งอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่แบบไม่อร่อย มา แล้วก็บี้ทีละอันเลยเนาะ อย่าไปช้า ถ้ามีที่คึงก็คึงนะคะแต่ว่าแม่ไม่มีเวลาจะมานั่งคึงแล้ว คลึง คลึงมันก็ดีอ่ะมันก็จะได้แป้งที่แบบบางเนาะ แต่เราไม่ต้องการบางอะไรมากขนาดนั้น คลึงบะไอ ให้มันเป็นวงรีอย่างนี้ก็ได้นะ อยากได้รูปทรงแบบไหนก็อ่ะลองดู แล้วก็ใส่ไส้ เป็นแนวยาวเห็นไหม น่าจะเห็นกันเนาะ แล้วก็ใส่ไส้เลย ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะเดี๋ยวมันมันแตก เดี๋ยวมันจะแบบเก็บไม่ไม่อยู่มันจะปริ เห็นไหม แล้วก็ดึง ดึง ดึงแล้วปิด นิ้วก็พยายามยัดเข้าไปด้วยนะเห็นไหม เห็นไหมปิดให้หมดนะคะ ปิดให้ปิดให้หมดนะ ไม่งั้นมันแตก เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย ดึงมาดึงมาแล้วก็ม้วนม้วนม้วนเนี่ยเห็นไหม ข้างในมันทันอะไรเลยมันแตกอะเพราะแป้งมันแบบ มันยืดหยุ่น ดึงม้วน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 มัน เห็นไหม พอปั้นเสร็จแล้วอะอย่างเงี้ยก็ไปวางบนถาดที่เรา ทาน้ำมันหรือวางกระดาษรองอบ ได้เลยนะคะ ครึ่งครึ่งนี้ แล้วก็ไปวาง ปึ๊บ เห็นไหม เนี่ย วางแบบเนี้ยวางเรียงกันไปนะคะ แล้วก็มาทำอันอื่นต่อเนาะทำอื่นๆต่อให้เสร็จอะไรทำให้ดูอีกอันหนึ่ง คือให้มันเป็นยาวๆก่อน แป้งมันนุ่มมากอะ เห็นไหม มีที่ขึงก็ดีแม่ก็มีนะคะแต่ขี้เกียจเอาลงมา ตอนนี้ ขนาดว่าขี้เกียจนะเพราะว่าทิ้งลูกมานานแล้วทั้งล้างจานทั้งอะไรด้วย แล้วนะคะ ดูสิ อันนี้มีความแตก <laughs> มันเยอะไปเนาะ อ่ะ ปั้นเสร็จแล้วก็พักแป้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ อันเตาแรกก็กำลังจะเข้าตู้เนาะ วอร์ม วอร์มเตาอบแล้วนะคะ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ไฟบนล่าง แล้วก็จะอบ สิบห้า นาทีนะคะ ไปดูกันจ้ะ นี้ พักไว้ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ อันนี้พัก ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา เกิน ยี่สิบ ด้วย เพราะว่ากว่าจะอบนั้นเสร็จเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทา ไข่แดงกับนมนะคะ เหมือนเดิมเนาะ ทาหน้า ทาให้ทั่ว รีบนะคะ รีบเหมือนเดิม รีบทุกที มันบวมดูสิ บวมจนเปล่ง นะคะ เดี๋ยวก็เข้า อบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ สิบห้า นาทีเนาะ อ่ะ ไป รีบทาให้เสร็จแล้วเข้า มาเข้า ตู้นะจ๊ะ สิบห้า นาที เจอกัน งามมากจ้า สีสวยงามมาก เพิ่งออกจากเตาเลยนะคะ เดี๋ยวจะแซะออกไปไว้ตรงตะแกรงเนาะ นุ่มมากนะคะ ขณะตอนที่แซะ ดู ดูนะ ดู ดูความนุ่ม <laughs> นุ่มมาก ร้อน ดูค่ะ นี่เพิ่งจะแซะออกมานะ ยังร้อนอยู่เลยเนี่ย มันนุ่มมาก นุ่มมาก นุ่มจนไม่อยากจะเอาออกจากกันเลย <laughs> ร้อน เห็นไหม นุ่มอ่ะ อ่ะ ปล่อยมันก่อนละกัน เนาะ เดี๋ยวค่อยเอามีดตัด กลัวไส้แตก อ่านมาดูตอนเย็นกันนะจ๊ะ มันกำลังอุ่นๆนะคะ เพราะจะขึ้นบ้านแล้วเนาะ เนี่ย มันยังอุ่นๆอยู่ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวน้องร้อง เดี๋ยวจะไม่ได้รีวิวเนาะ อ่ะ แล้วอากาศมันหนาวด้วย เนี่ย สูตรนี้บอกได้เลยว่า โคตรนุ่ม อย่าพูดคำว่านุ่มเฉยๆ เนี่ยดูสิ มันนุ่มมาก ดูดิ อันนี้คืออันที่มีไส้นะคะ นุ่มทุกอัน เอาไหนดี บนนี่แหละ เห็นไหม ก้น สวยงาม ไหมคะ ดูไส้ข้างใน เห็นไหม นุ่มไหมล่ะ เนี่ย กดไปเงี้ย ดูสิ จิกดูไส้ข้างใน เห็นไหม เนี่ย มันนุ่มมากอะ นี่ ซูมไหมล่ะ เออกล้องก็ไม่ค่อยอยากจะซูมดูดิ เห็นไหม นุ่ม นุ่มแบบสุดๆอะ เห็นไหมดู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 ฟลิม <laughs> เดี๋ยวลองชิมดิรสชาติเป็นไง อืมอร่อย อืม อร่อยค่ะ แป้งก็แป้งก็ดี ไส้ก็อร่อย อันนี้คือแบบที่มีไส้เนาะก็จะเป็นเนี่ยลีลีอย่างเงี้ยคืออันที่มีไส้ อืม แล้วก็ส่วนอันนี้ อันนี้ อันนี้ที่เป็นแป้งเฉยๆที่มันไม่มีไส้เนาะ นี่นี่ เห็นไหมดูนะ ซูมไหมล่ะ อืม เห็นไหม เห็นไหม ดีงามไหม ดีงามไหม ดู อืม เห็นไหม นี่นุ่มจริง อันนี้ คุณพ่อเขาอยู่ดู <laughs> ดูดูเตาให้นะคะ อยู่ข้างล่างดูเตาให้ ก็เลยไม่ได้ปิดไฟบนเนาะ มันก็เลยแบบ แข็งดำไปหน่อยเนี่ย แต่ถามว่า ไม่ได้แข็งถึงขนาดว่าโก๊กนะ ก็กินได้ ไป ไปแล้วนะจ๊ะ <laughs> เราไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้เนาะ แม่งรีบไปก่อนเดี๋ยวคุณลูกชายคนเล็กตื่นนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ เดี๋ยวจะไม่ได้ทำอะไรดีเนาะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า